นวัตกรรมสมุนไพรไทยฟื้นฟูสุขภาพต้องนี่เลย
ขมิ้นชันพลัสเม็ดชนิด softgel ง่ายต่อการรับประทาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับนะคะทุกคนเข้าสู่รายการ
บ NIA Awesome Box นะครับ
ทางช่อง NIA Channel นะคะ เจอกับไอวี่และก็อีฟนะคะ อุ๊ย นี่เรามาเจอกันใหม่นะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะคะ
ใช่ วันนี้
ว่าไงวันนี้
เรื่องราวดีๆก็มีอีกแล้ว
ใช่แล้วนะคะ ในเมื่อเราสองคนได้มาเจอกันแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีเรื่องฮาเรื่องขำแน่ๆ
<laughs>
เอาหัวเราะเลย แล้วทำไมไม่ปิดสัญญาณแจ้งเตือนก่อน หูไม่ดีเหรอ
ก็ เตือนว่าเสียงดังเกินไป
<laughs> ปิดก่อน
<laughs> วันนี้ต้องขอปิดก่อนละกันเนาะแป๊บหนึ่งเนาะหน่อยหนึ่งมาเริ่มเลย
ว่าไงจ๊ะ เริ่มเลย
เข้า mission ของเราเลยดีกว่า
ใช่
ไป
Mission วิจัยมากันอีกแล้วจ้า วันนี้เราจะให้อินฟลูเอนเซอร์ของเราเล่นเกม What is this สิ่งนี้เรียกว่าอะไร ดูซิจะเป็นคำถามโลกแตกไหม แล้วจะตอบตรงกันหรือเปล่าไปดูกันเลย
ทีนี้จะมารู้กันนะจ๊ะว่าใครฉลาดกว่ากันนะจ๊ะบอกเลยบ้านเธออาจจะเรียกไม่เหมือนบ้านฉันแต่ฉันคิดว่าคนภาคกลางเขาพูดกันอย่างนี้
แล้ว ทำไมคนภาคกลางเหมือนกัน
อ๋อเธอก็คนภาคกลางเหรอ
ใช่แบบของคนบ้านเดียวกัน
อ๋อ คนบ้านเดียวกัน
ใช่แค่บอกตากันก็
แค่เราตันก็เข้าใจอยู่
จะอยู่ <laughs> อ่ะเรามาดูรูปแรกกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นรูปอะไรเธอ
ถัง
กระถัง
น้ำเขียว
โอ่ง
ถัง
ก็ถังไง
กระบวยเอ้ยไม่ใช่มันคือถังน้ำ ใช่ไหม
เอางี้ถังน้ำ
ถังน้ำสีเขียว
ก็ถูก
เก่ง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 
มันจะเรียกกราฟิก อันไหนเรียกเลนในอันไหนเรียกเลนนอก
เลนในคือ
เล่นในคืออยู่ข้างใน
เลนของใน
แล้วแคบทำไมอีกอะ
และเลนนอกคือ
เลนนอกคือข้างนอก
อยู่ข้างนอก
ถูกต้อง สีเขียวหรือสีฟ้า
ฟ้า
สีเขียว
เขียวน้ำทะเล
สีเขียว
เขียวน้ำทะเลภาคใต้ ลองดูทุกคนเป็นสีเขียวน้ำทะเลภาคใต้
มึงแคปอีกแล้วมึงแคปอีกแล้ว
เกาะสมุยกระบี่อะไรพวกนี้สีน้ำทะเลเป็นแบบนี้เลยจ้า
มันคือ
นี่ไปล่องเรือหมดแล้ว
เขียวอ่ะ มันคือเขียวอมฟ้ามรกตมฤตยูอ่ะ
อะไร มรกตมฤตยูคือ
พูดไปก่อน ใช่ปะ
ใครถูก
มันคือเขียวหรืออะไร
มันคือเขียวถูกแล้วเขียวมิ้นท์อะไรอย่างงี้
มันคือเขียวมิ้นท์ฉันก็พูดอยู่
ตอนไหน
อาจจะพูดไปแล้วเขียวมิ้นท์ฮะ
ช่วง
2.5 วีที่แล้ว ไข่ควง
ไม่เห็น
ไข่ควง
มองไม่เห็น
มันคือไข่ควงแต่บางบ้านเรียก ซากุไร
ฮะ
บ้านไหน บ้านไหน
บ้านไหน
อันนี้ดี
ระบุบ้าน ไอ้
กระถิน อ้าวไม่ใช่
ขมิ้นมันคือขมิ้น
ฉันว่าขิง
มันคือขมิ้น
ขิง
ขมิ้น
ขิง
ขิงมันคืออีกอย่างหนึ่งค่ะ
มันคือขิงแน่นอนอยู่แล้ว
ขิงมันเป็นแง่งอีกอย่างหนึ่งค่ะอันนี้คือ
โอ้ย เราเถียงกันนะขนาดนี้แสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องขิงกะลาแขกกะแรงแน่เลย
ทำไมอ่ะ ใช่ฉันคิดว่าในกล่องมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
มันต้องมีอยู่แล้วถ้ามันไม่มีเขาจะวางมาทำไม
เขาจะมาตั้งตรงนี้ทำไมนะอันนี้คืออะไรเธอ
กล่อง Awesome Box Mystery Box
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไร ค่ะ
ปกติเราจะแย่งกันเปิดแต่วันนี้เราจะร่วมใจกันเปิดนะฮะทุกคน
ได้แล้ว
เริ่มได้เลย
ขมิ้นชันพัด
ขมิ้นชันพล
ชันพัด
ัส
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขมิ้นชันพัดนะคะและตัวนี้เขาเป็นเม็ดชนิด softgel นะคะต้องบอกเลยว่าทานง่ายมากๆเลย ด้านในเม็ดของเขานะคะเดี๋ยวแกะให้ดูอันนี้แกะได้เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวแกะให้ดู นี่ ตัวนี้นะคะด้านเม็ดของเขาเอ้ามีคนแกะแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดอย่างนี้นี่
มีทีมงานแอบกินแอบจุ่มแอบจุ่มแอบใจไปกินเหรัอ
นี่เลยนะคะต วนี้นะคะจะเป็นเม็ดของเขาจะเป็นออกสีเหลืองทองทองสรรพคุณตัวนี้นะคะเขาบอกว่าลดข้อลดอาการปวดข้อลดอาการปวดเมื่อยหรือว่าเรื่องของ
อ๋อ การอักเสบอะไรอย่างงี้
ไข ฟิลนูนนี่นั่นเขาลดได้หมดเลย
นู่นนี่นั่นขอฉันขอลงลึกเกี่ยวกับการนู่นนี่นั่นของเธอหน่อย
เอวบ่าสะบ้างเอวไหปลาร้าได้หมด จะบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นสุดยอดนวัตกรรมสมุนไพรไทยเลยที่เขาสกัดมาเป็นขมิ้นชันน่ะมาเป็นชนิดแบบชนิดเม็ด
ว้าย
softgel ทุกคนซึ่งมันอัดรวมอยู่ในเม็ดเดียวอย่างนี้เลยจ้ะจะบอกนะคะว่าในหนึ่งกล่องของเขาเนี่ยของตัวขมิ้นชันพลัสนะคะ จะมีทั้งหมด3แพ็คนั่นเองนะคะแพ็คละ10เม็ดจะได้ไปเลยประมาณ30เม็ด
ใช่ ใช่ วิธีรับประทานก็คือ
ก็คือทานเช้า
เช้า 1เม็ดก่อนนอ่นอีก1เม็ด
ใช ถูกต้องนะคะ
เช้านี่คือหลังอาหารเช้านะเธอ เขาเป็นขมิ้นชันในน้ำมันมะพร้าวไฟโตโซมด้วย
มันคืออะไรไฟโตโซม
รู้จักไหมไฟโตโซม
ไม่อันนี้ฉันไม่รู้จักจริงๆ
อ่ะขอเสียงมาหน่อยว่าไฟโตโซมคืออะไรฮะ
พูดมาเลยจ้าพี่
ไฟโตโซมคือถุงหุ้มสารสำคัญจากพืชค่ะ ที่มีข้อดีคือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมอาหาร อย่างระบบทางเดินอาหารได้อย่างถูกจุดและมีประสิทธิภาพ ถ้าเรามีอาการอักเสบข้อเข่า สารตัวนี้จะเข้าไปบรรเทาอาการได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ
จะบอกเลยนะคะว่าประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยหนึ่งเลยเขาบอกว่าช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยแล้วก็บำรุงสุขภาพของหัวใจนะคะให้แข็งแรงมากขึ้นที่สำคัญคือยังช่วยลดภาวะของโรคหัวใจด้วย
อ่า และคนที่มีความดันสูงก็สามารถทานได้เพราะว่าช่วยลดความดันได้ดีผู้ที่เป็นเบาหวานหรือว่ามะเร็งเนี่ย
ใช่ บรรเทา โรคที่เป็นเบาหวานและมะเร็งใช่แล้ว
สามารถบรรเทาได้นะครับ
แล้วก็เร่งการเผาผลาญทุกๆค
อ่า
นแล้วเขายังช่วยต้านการอักเสบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยบรรเทาอาการตรงนั้นให้มันแบบว่าทุเลาลงได้
อ่า อืม
จะบอกว่านะคะตัวขมิ้นชันเนี่ยเขามีสาร เคอร์คูมินอยด์ที่แบบว่าต้านการอักเสบเลยอะเธอ
เป็นสารธรรมชาติ
ใช่คือเป็นสารธรรมชาติที่สกัดออกมาแล้วนะคะในตัวของขมิ้นชันมาเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า
ไม่ได้ยากอะไร ทานไปละเขาสกัดโดยวิธีกรีนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะเธอ
ใช่แล้วคือเขาบอกว่าสะอาดปลอดภัยนะคะแล้วคือไม่มีสารตกค้างและสารเคมีด้วยจ้าแล้วเขาคือไม่ได้ทำแค่น้ำมันสกัดเย็นนะจ๊ะเขายังต่อยอดมาเป็นตัวนี้เลยจ้าคาเมล่านี่เลยตัว่นี้นะคะเป็นครีมนวดผิวกายธรรมชาติบำบัดโดยน้ำสมุนไพรไทยอันทรงคุณค่าจ้า
ใช มอบความหอมสดชื่นบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นอ่อนโยนต่อผิวทุกสัมผัส
ถูกต้องนะคะตัวนี้คือจะเป็นเขาเรียกอะไรมันนวดผิวอะ
จะมีนวัตกรรมดูดซับช่วยให้ดูดซึมซับได้เร็วขึ้น
แล้วก็อะไร
สกัดจากขมิ้นชันให้กลิ่นที่ผ่อนคลาย เดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่านะฮะทุกคนอุ้ย
ก็เหมือนเดิม โอ้มันเป็นสีนี้เลยเหรอ
เป็นสีขมิ้นสุดๆ
กลิ่นหอมเอ้ยกลิ่นขมิ้นกลิ่นขมิ้นชัดเลย
ขมิ้นแรงมาก
กลิ่นขมิ้นชัดเลยได้เลย
เห็นไหมทุกคน
นี่นะคะ
นี่
ผิวน้ำผึ้งเวอร์และฉันไม่คนผิวน้ำผึ้งอยู่แล้วอะ
ข้างเนี้ยคือแบบว่าดูมีความซอฟต์มีความชุ่มชื้นขึ้นส่วนข้างที่ยังไม่ได้ทาเนี่ยก็ยังมีความหยาบกระด้างของผิวอยู่
แล้วข้างนี้ล่ะ มีความกันดารของผิวอยู่ทุกคนจะบอกว่ามันนุ่มต่อผิวมากตัวนี้คือสามารถใช้นวดแล้วแบบทำให้ผ่อนคลายได้ด้วยนะ จะบอกนะคะว่าตัวนี้เขายังสนับสนุนนะคะสมุนไพรไทยของเกษตรกรไทยนะคะเพื่อนำไปต่อยอดให้กับชาวบ้านให้มีรายได้นะคะในการทำมาหากินได้มากขึ้น
ขมิ้นชันในน้ำมันมะพร้าวไฟโตโซมได้ทุนสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า
สำนักงาน
NIA ของเรานั่นเอง
แล้วเขานะคะยังร่วมวิจัยกับคณะเภสัชศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยสถานที่นะคะที่เราจะจัดจำหน่ายแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ก็คือนี่เลยนะจ๊ะ
แล้วรางวัลของเรานะฮะก็จะมีคำถามมีอยู่ว่า
ใช่แล้ว นะคะ นวัตกรรมการดูดซึมแบบไฟโตโซมคืออะไรนั่นเอง แจกไปเลยค่ะ1รางวัลนั่นเองนะคะเราให้ไปเลยเนาะก็จะได้ไปทานเลย
ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับมาคอมเมนต์ได้เลย
ได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
พิ มพ์ ครับ
ขอให้ทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA ของเรานะคะให้เรามารีวิวนะคะนวัตกรรมเนาะแบบนี้เลยนะคะที่สำคัญคือพบกันใหม่ของเรานะคะในวันศุกร์นะคะ
ครับ
18 นาฬิกานะคะทางรายการ
NIA Awesome Box ทางช่อง NIA Channel นะครับ
นะคะวันนี้พวกเราสองคนก็ไปก่อน
บ๊ายบา ย